โอ้โหด้วยเหล็กเป็นวงกลมเลย <laughs> ตัวยังอยู่นะครับ เหยี่ยวเล่นงานนี้แล้วนะครับแหม เนี่ย โอ้โหมาสายหน่อยเดียวด้วย
มีตัวใหญ่ด้วย
เหยี่ยวหล่อสเละเลย <laughs> หลอดจากเหยี่ยวนะครับอันนี้ดูอ่ะเนี่ย มีแต่แต้มสวยๆทั้งนั้นเลยครับ มองเกือบไม่เห็นเลยนะครับ <laughs> ปลาหมอครับผม สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มาครับวันนี้เรามาหาปักเบ็ดกันนี่ เบ็ดที่ผมเอามาวันนี้นะครับก็ประมาณยี่สิบ เศษๆประมาณยี่สิบไม่เกิน ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็เหยื่อที่ผมเอามาก็เป็นเหยื่อไส้เดือนครับผม นี่ หมายก็นี่เลย ด้านหลังผมเลย ไป หากินกันแบบน้ำใสๆแบบนี้เลยนะครับ เรียบร้อยครับหนึ่ง ก็เดี๋ยวเราต้องเลาะตามข้างๆไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะปักตามริมๆไปตลอดเลย ปักไม่ได้เนี่ย ดินอ่อนเป็นเบ็ดสั้นด้วย ครับก็ตอนที่ผมมาปักนี่ก็อยู่ประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่านะครับ <laughs> คนอื่นก็มีแต่มาปักตอนช่วงเย็นผมมาปักตอนกลางวันเลย ปักแบบนี้นะครับผมไม่ได้กู้ผมจะมากู้ทีเดียวพรุ่งนี้เช้าเลย ครับผมเดี๋ยวผมขอตัวไปวาง ชุดที่เหลือนี่ให้หมดก่อนนะครับและเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันตอนเช้าว่าจะหมานขนาดไหน สวัสดีครับผมสวัสดีกันตอนสายๆนะครับ ก็เมื่อวานนะครับผมมาปักเบ็ดไว้ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้า แล้วก็วันนี้มากู้ตอนเก้าโมงกว่านะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะหมานหรือเปล่า หรือว่าปลาหลุดหมดไปแล้วก็ไม่รู้นะครับไปครับไปดูกัน คันแรกนะครับอยู่ตรงนี้ เหมือนว่าคันจมน้ำหายไป มีตัวหรือเปล่า อุ้ย อืมมีแต่เรียบร้อย <laughs> โอ้โหปลาเละอ่ะ เนี่ย <laughs> โอ้โหมาสายครับผม <laughs> ตายขาพลงเลย <laughs> โอ้ยแหลกเลย เนี่ย โอ้อะไรขยำก็ไม่รู้ รุนเลยครับ ทั้งรอยกัดรอยจิก มันๆแล้วนะครับแต้มแรกโอ้โห <laughs> คันแรกเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อ คันนี้ว่างเปล่าครับผม คันที่สอง ไม่มีตัว ก็เดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับเบ็ดผมทั้งหมดมีอยู่ ประมาณยี่สิบสองคันถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าคันมันหักไปซะทั้งหลายอันดูอันนี้ยังหักเลย ไม่ใช่ปลากินนะครับคันเก่าไปครับไปลุ้นกันเรื่อยๆ ครับก็ไล่กันไปคันต่อคันเลยนะครับมามาเข้าคันที่สาม อุ้ยปลาแหลกเลย โอ้ โอ้โหด้วยแหลกเป็นวงกลมเลย <laughs> ตัวยังอยู่นะครับ เหยี่ยวเล่นงานนี้แล้วนะครับแหม เนี่ย โอ้โหมาสายหน่อยเดียวด้วย
มีตัวใหญ่ด้วย
เหยี่ยวหล่อสเละเลย <laughs> ตัวที่สองนะครับ เละเลย <laughs> ด้วย เบ็ดสามคันแล้วนะครับที่กูมา โอ้โหหมานจริงๆ เสียของเลย <laughs> ไปครับ อุ้ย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 มีครับมีมีมีนู่นดินดุดดุดดุดเนี่ย มีปลาอะไรเอ่ย มีแล้วนะครับ หมานอีกแล้วครับผม นี่ปลากระสง ไปครับไปลุ้นกันต่อ อุ้ย มีตัวเฮ้แต่นอนนิ่งเลยใช่ปะ
ใช่
ใช่ปะ โอ้โกหกตัวเอง เห็นไม้นึกว่าปลา หลุด นี่หลุด ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเลย มาครับมาดูอันนี้กัน มีตัวนะครับ <laughs> แต่ดูเอง <laughs> ปลาอะไรอ่ะ <laughs> โอ้ปลากระแยงครับ
อุ้ย
เดิมทีก็เป็นลูกปลากดนะครับแต่ตัวมันเล็กเกินก็เลยกลายเป็นปลากระแยง ไปนู่นตรงนู้นยังมีอยู่นะครับเห็นสายเนิบๆอยู่ นู่นเลย นู่นครับนู่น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  ดูว่าเป็นปลาอะไรอันนี้ เอา นี่สวยอยู่ครับเนี่ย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  น้ำใสๆเลยนะครับ มาแล้วครับตัวที่ห้า ตัวนี้หลอดตาย หลอดจากเหยี่ยวนะครับอันนี้ดูอ่ะเนี่ย มีแต่แต้มสวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ สามตัวแล้วนะครับปลาช่อนแล้วก็ปลากระสงหนึ่งตัวปลากดหนึ่งตัว ไปครับเบ็ดยังเหลืออยู่อีกสามสี่คันดูกัน มาครับดูนี่กัน ดูตูมๆรูปเป็นปลาอะไร <laughs> ก็หมายที่ผมทงนะครับผมก็จะไม่เลือกไม่คัดสรรให้มันแลยุ่งยาก เจอตรงไหนสวยที่คิดว่าเหมาะผมปักอย่างเดียวนะครับนี่ อันนี้ก็มีตัว อะไรอย่าง <laughs> ครับผม เจ๋วอีกแล้วครับ <laughs> ไปนู่น คันนู่นก็เห็นมิดๆนะครับแต่ไม่รู้ตัวยังอยู่หรือเปล่า มาเดี๋ยวมาดูกัน ดูกันเลยมีปลาหรือเปล่า ครับผมก็ถ้าใครชอบวิธีการทำมาหากินแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ได้หรือเปล่า โอ้ ไม่มีอะไรครับ <laughs> อันนี้ผมทงไว้จมเองก็เลยคิดว่าปลากิน ปลาเปล่า ไปครับ ด้วย บีครับ โอ้โหมองเกือบไม่เห็น <laughs> นี่ มองเกือบไม่เห็นเลยนะครับ <laughs> ปลาหมอครับผม ถ่ายมา อันนี้ก็ มาครับถึงขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะได้สรุปปลากันเลย คันสุดท้ายว่างเปล่าครับ เรียบร้อยไม่มีอะไร มาครับมาสรุปผลงานกัน <laughs> ถือว่าพอใช้ได้เลยนะครับธงสิบเอ็ดโมง เช้า กูเก้าโมงเช้านะครับ นี่ เบ็ดนะครับมีมาทั้งหมด ขนาดนี้ นี่เลย มาดูกันครับ นี่อ่ะผลงานน่ะ กีซะที่ไหนครับผม <laughs> สวยงามครับผม นี่ หลายตัวอยู่ ครับก็ถ้าใครชอบ วิธีการทำมาหากินแบบมันๆแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม นี่ครับเบ็ดเอามาแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมมาเบ็ดมาเยอะ ทั้งหมดก็ ยี่สิบตา แล้วเจอกันใหม่ครับ มันๆ